One Day Story สวัสดีค่ะ นักท่องเที่ยวเปิดใจ คนไทยแปลกมาก ไม่รู้จักกัน แต่ยิ้มให้เฉยเลย หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าทำไมชาวต่างชาติถึงได้นิยมบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเที่ยวที่เมืองไทย และเมื่อมาถึงเมืองไทยแล้ว พวกเขาเหล่านั้นรู้สึกอย่างไรกันบ้างกับสิ่งที่พวกเขาได้เจอหรือได้เห็นในเมืองไทย คลิปนี้แอดมีคำตอบจากปากของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเหล่านั้นมาเล่าสู่กันฟังค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือ มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่มาเที่ยวอยู่ในเมืองไทย ได้ทำคอนเทนต์เดินสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวด้วยกันว่าทำไมถึงเลือกมาเที่ยวที่เมืองไทย และรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้มาสัมผัสกับวัฒนธรรมไทยที่แตกต่างออกไปจากที่พวกเขาเคยเจอในซีกโลกฝั่งตะวันตก และคนแรกที่แอดเลือกมาเล่าสู่กันฟังนั้น เป็นสาวจากเอสโตเนีย และเธอได้ตอบคำถามที่ถามเธอว่า คุณเคยเจอกับ culture shock ในประเทศไทยบ้างไหมเอาไว้ว่า ใช่แล้ว ฉันเคยเจอมาเหมือนกันนะ จริงๆ แล้วประเทศไทยแตกต่างจากเอสโตเนียมาก ทุกคนในประเทศไทยจะยิ้มอยู่เสมอ คนแปลกหน้าจะทักทายคุณและเข้ามาพูดคุยกับคุณ และการอยู่ที่ประเทศไทย คุณคาดหวังได้เลยว่า จะต้องเจอเรื่องแบบนี้แน่นอน แต่ถ้าเป็นที่เอสโตเนีย ถ้ามีใครยิ้มให้คุณ และพยายามจะเข้ามาคุยกับคุณ คุณจะคิดไปก่อนเลยว่าทำไม และคุณก็จะพยายามวิ่งหนีพวกเขาด้วย แต่ที่ประเทศไทย ถ้าคนไทยไม่คุยกับคุณหรือยิ้มให้คุณ คุณจะคิดไปอีกแบบเลยว่าทำไมล่ะ ทำไมเขาไม่คุยกับฉัน ทำไมเขาไม่ยิ้มให้ฉัน มันต้องมีอะไรบางอย่างผิดปกติแน่ การได้อยู่ที่เมืองไทย และได้เจอเรื่องแบบนี้ มันน่ารักมาก และฉันก็ชอบมาก ที่เมืองไทย เวลาคุณจะข้ามถนน รถมักจะไม่ค่อยหยุดให้คุณ แต่ที่เอสโตเนีย เวลาคุณจะข้ามถนน รถจะหยุดให้คุณทันที ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกสำหรับฉันอยู่เหมือนกัน เรื่องของอาหาร ฉันชอบอาหารไทยมาก ฉันอยู่ที่นี่มาสองเดือนแล้ว ทุกวันของฉันเหมือนฉันได้เจอกับประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับปากของฉันเลยนะ ส่วนประสบการณ์ที่ดีที่สุดของฉันในประเทศไทยก็คือ การได้ไปเดินป่าบนเขาหงอนนาค ฉันไปที่นั่นเพียงเพื่อรอดูพระอาทิตย์ขึ้น มันสวยงามมาก ฉันชอบมันมาก ฉันได้ถ่ายรูปบนขอบหน้าผา ฉันรักที่นั่นมาก คนที่สองเป็นสาวจากฝรั่งเศส และเธอได้เล่าเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวของเธอไว้ว่า เธอมาจากประเทศฝรั่งเศส และแผนของเธอหลังจากที่จบทริปในเมืองไทยก็คือ เธอจะไปเที่ยวต่อที่เวียดนาม ลาว และกัมพูชา เธอชอบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาก ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าการเดินทางมาเที่ยวในภูมิภาคนี้มีค่าใช้จ่ายที่ถูกมาก ซึ่งเหมาะสำหรับการเดินทางแบ็คแพคเกอร์ ส่วนงบประมาณที่เธอเตรียมไว้ใช้จ่ายในเมืองไทยนั้น เธอคาดว่าเธอจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ถึง สี่หมื่น บาท ซึ่งเธอคิดว่ามันน่าจะเพียงพอสำหรับเธอแล้ว เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองไทยนั้นถูกมาก อย่างโรงแรมที่ดีๆหน่อยในกรุงเทพก็มีค่าเช่าไม่ถึง ยี่สิบ ยูโรต่อคืน หรือถ้าเลือกไปพักแบบโฮสเทล ค่าใช้จ่ายก็จะยิ่งน้อยลงไปอีก เพราะว่าค่าเช่าไม่ถึง สิบ ยูโรต่อคืน คนที่สามเป็นหนุ่มจากอิสราเอล และเขาได้ตอบคำถามที่ถามเขาว่า ทำไมคุณถึงได้เลือกมาเที่ยวที่ประเทศไทยเอาไว้ว่า ผมชอบประเทศไทยมาก ผมมาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งที่สามแล้ว ที่นี่วิวก็สวย สถานที่ท่องเที่ยวดีๆก็มีอยู่มากมาย แถมยังมีราคาที่ไม่แพงอีกด้วย ส่วนงบประมาณสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยรอบนี้ เขาตั้งเอาไว้ที่ สี่พัน ยูโรสำหรับการท่องเที่ยวหนึ่งเดือน หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และถึงแม้ว่ามันจะเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างสูง แต่เขาก็จะยังใช้ชีวิตไปตามปกติ สาเหตุหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขามาที่ประเทศไทย เพราะอยากมาสัมผัสกับชีวิตที่แท้จริงของคนไทย เขาคิดว่าวิถีชีวิตของคนไทยนั้นน่าทึ่งมาก การที่เขาได้มาประเทศไทย ทำให้เขาได้เรียนรู้ว่า เขาสามารถเพลิดเพลินกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตได้อย่างง่ายดาย คนที่สี่เป็นหนุ่มจากฟินแลนด์ และเขาได้เล่าเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทยเอาไว้ว่า เขาเป็นช่างไฟอยู่ที่ฟินแลนด์ และพยายามทำงานเก็บเงินเพื่อมาเที่ยวที่เมืองไทย ตอนนี้เขามาอยู่ในเมืองไทยได้หนึ่งปีแล้ว และเพิ่งจะได้รับวีซ่านักศึกษา เพื่อเรียนภาษาไทยและก็ฝึกมวยไทยไปพร้อมๆกันด้วย ในทุกๆวันเขาจะต้องไปซ้อมมวยไทยสองครั้ง และหวังว่าจะได้เป็นนักมวยไทยอาชีพภายในห้าปี ส่วนเรื่องของ culture shock ในประเทศไทยนั้น สำหรับเขา เขามองไว้ว่าทุกอย่างเป็นบวก ในตอนแรกมันก็มีแปลกๆอยู่บ้างที่คนที่เขาไม่รู้จักมาส่งยิ้มให้เขาและทักทายเขา เพราะว่าที่ฟินแลนด์จะไม่ใช่แบบนี้ คนที่ฟินแลนด์ไม่คุยกับคนแปลกหน้าเลย และเขาก็รู้สึกว่าคนไทยใจดีและซื่อสัตย์มาก คนไทยจะไม่พยายามหลอกคนด้วยการใช้ราคานักท่องเที่ยวที่มากเกินไป พวกเขาซื่อสัตย์มาก และเขาเองก็ชอบเมืองไทยมากๆ และคนสุดท้ายที่เลือกมาเล่าสู่กันฟังนั้น เป็นหนุ่มจากเยอรมัน และเขาได้ตอบคำถามที่ถามเขาว่า ทำไมคุณถึงได้เลือกมาเที่ยวที่ประเทศไทยเอาไว้ว่า เขารักสภาพอากาศของเมืองไทย ถึงแม้ว่าในบางวันอากาศจะไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วสภาพอากาศของเมืองไทยดีมาก นอกจากอากาศแล้ว เขาก็ยังชอบวิวทิวทัศน์ของเมืองไทย ชอบที่ได้เห็นวัฒนธรรมที่แตกต่างออกไปจากที่บ้านของเขา และคนไทยก็เป็นมิตรกับเขาทุกคน รวมๆแล้วทุกอย่างที่เมืองไทยค่อนข้างโอเคมากๆสำหรับเขาเลย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ กลับมารับฟังใหม่ได้ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ